สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก สื่ออาร์เจนตินารายงานว่าเรอัลมาดริดติดต่อกับตัวแทนของฮูเรียน อัลวาเรสเพื่อสอบถามความสนใจเกี่ยวกับการย้ายไปค้าแข่งกับทีมชุดขาวในอนาคต Radio Continental สถานีวิทยุของอาร์เจนตินารายงานเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาว่าเรอัลมาดริดได้ติดต่อกับโจเซฟมาเรียมีเกนยาตัวแทนของฮูเรียน อัลวาเรสเพื่อสอบถามถึงความสนใจในการย้ายมาค้าแข่งกับทีมราชันชุดขาว อัลวาเรสย้ายมาจากลิเวอร์เพลตมาค้าแข่งกับแมนซิตี้ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง กองหน้าชาวอาร์เจนตินทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แม้ว่าจะมีบทบาทเป็นเพียงตัวสำรองก็ตาม และมีส่วนช่วยทีมเรือใบสีฟ้าคว้าทริปเปิลแชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ตามรายงานก่อนหน้านี้ระบุว่าบาร์เซโลนาสนใจเซ็นสัญญากับอัลวาเรสเพื่อดึงไปเป็นตัวแทนระยะยาวของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้แต่ด้วยปัญหาทางการเงินของสโมสรทำให้เป็นเรื่องยากสำหรับทีมอัลซูกรานาในการคว้าตัวกองหน้าชาวอาร์เจนตินไปเสริมทัพจากรายงานล่าสุดของ Radio Continental อ้างว่า เรอัลมาดริดได้ติดต่อกับมินเกยาตัวแทนของอัลวาเรสเพื่อประเมินความสนใจของกองหน้าวัย ยี่สิบสาม ปีสำหรับการย้ายไปค้าแข่งกับทีมชุดขาวในอนาคตว่ามีมากน้อยเพียงใด อย่างไรก็ตามแมนซิตี้ไม่มีความกังวลใจกับรายงานข่าวดังกล่าว เนื่องจากอัลวาเรสยังอยู่ภายใต้สัญญากับทีมเรือใบสีฟ้าจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด และกองหน้าชาวอาร์เจนตินยังมีบทบาทกับทีมของเป๊ปกัวร์ดิโอลาในฤดูกาลนี้มากขึ้นด้วยหลังจากอาการบาดเจ็บของเควินเดอบรอยน์ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาเคล็ดลับความเป็นมือกาวแถวหน้าของเอเดอร์สัน เอเดอร์สันผู้รักษาประตูชาวบราซิลของแมนเชสเตอร์ซิตี้คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญมากๆที่ช่วยทำให้เรือใบสีฟ้าของเป๊ปกัวร์ดิโอลากลายเป็นทีมยักษ์ใหญ่แห่งยุโรปในช่วงหลายปีที่ผ่านมาโดยจุดเด่นของเขาแน่นอนว่าคือการเล่นฟุตบอลด้วยเท้าที่แม่นยำ ซึ่งเขาน่าจะเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูคนแรกๆที่ใช้จุดเด่นของตัวเองตรงนี้ยกระดับทีมขึ้นมาได้ แต่ถ้าหากพูดถึงเรื่องการใช้มือเซฟ เอเดอร์สันก็ไม่ได้เป็นสองรองใคร แต่เคยสงสัยกันหรือไม่ว่าแมนซิตี้หรือว่าทีมชาติบราซิลของเอเดอร์สันที่เล่นเกมรุกอยู่ตลอดเวลา จนเขาไม่ค่อยมีจังหวะได้เซฟหรือเล่นกับบอลมากสักเท่าไหร่ ผู้รักษาประตูเลือดแซมบ้ารายนี้มีการฝึกฝนอย่างไรให้มีสมาธิอยู่กับเกมตลอด เก้าสิบ นาที หนึ่งในเคล็ดลับนั่นก็คือการฝึกด้วย วี อาร์ อย่างที่ได้กล่าวไปว่าเอเดอร์สันคือหนึ่งในผู้รักษาประตูที่มีงานเซฟต่อเกมไม่ค่อยจะเยอะสักเท่าไหร่ เพราะทีมของเขาทั้งแมนซิตี้และบราซิลเป็นทีมที่แข็งแกร่งและเล่นเกมรุกอยู่ตลอด ทำให้บอลไม่ค่อยจะมาถึงตัวเขาสักเท่าไหร่ อย่างไรก็ตามตราบใดที่ผู้ตัดสินยังไม่เป่านกหวีดหมดเวลา เอเดอร์สันก็ต้องมีสมาธิอยู่กับเกมให้ได้ตลอด ไม่ว่ารูปเกมจะเป็นอย่างไร โดยทีมนักวิทยาศาสตร์การกีฬาของเอเดอร์สันได้กล่าวว่า พวกเขาได้นำเทคโนโลยีภาพเสมือนหรือว่า วี อาร์ มาให้เอเดอร์สันได้ลองใช้เพื่อฝึกซ้อมเรื่องสมาธิในเกมการแข่งขัน จุดหลักของการทำงานเครื่องนี้นั่นก็คือการกระตุ้นสมองของเอเดอร์สันให้มีความจดจ่อกับเกมมากขึ้น และรับรู้ในตำแหน่งที่เขายืนอยู่ได้เป็นอย่างดี และที่ต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่าเราต้องการให้เขาได้พบอะไรที่แปลกใหม่ ฝึกให้เขาควบคุมสถานการณ์ได้ดี และช่วยให้เขามีการตัดสินใจในจังหวะต่างๆได้ดีขึ้น มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา มานูเอล อาคันจีกองหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้คาดหวังทีมกลับมามั่นใจและทำงานได้ดีอีกครั้ง หลังได้เบรกทีมชาติมาคั่นความปราชัยในลีก สอง นัดติดแมนซิตี้มีผลงานไม่ดีก่อนเบรกทีมชาติเนื่องจากแพ้ สอง นัดติดใน premierleague ต่อวูฟแฮมตันวอนเดอร์เลอร์และอาร์เซนอล ขณะที่สุดสัปดาห์นี้จะลงเล่นในรังเอติฮัดสเตเดียมของตัวเอง รับการมาเยือนของทีมไบรตันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม โดยอาคันจีได้กล่าวเอาไว้ว่า มันรู้สึกไม่ดีเลย เราเคยเจอแบบนี้มาก่อนนะ มันไม่ง่ายนัก แต่สิ่งที่ดีคือคุณได้ออกไปลุยช่วงเบรกทีมชาติ และหวังว่ามันจะได้ความมั่นใจกลับมาและกลับมาสู่สโมสร เราแพ้ สอง นัดติดใน premierleague ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เราคุ้นเคย คุณเห็นได้ว่าทีมไม่ได้อยู่ในบรรยากาศที่ดี แต่สิ่งที่ดีคือเราสามารถตอบสนองออกมาได้ในเกมสุดสัปดาห์ที่จะเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลของเรา หวังว่าเราจะทำผลงานได้ดีและคว้า สาม คะแนนเอาไว้ได้ มานูเอล อาคันจีกล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา โรดรี้ตอบนักข่าวหลังถูกถามถึงโอกาสย้ายไปเล่นในซาอุดิอาระเบีย โรดรี้ยืนยันว่าตอนนี้เขายังแฮปปี้ดีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ พร้อมทั้งปฏิเสธข่าวลือเตรียมเก็บข้าวของไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียในอนาคตอันใกล้นี้ โรดรี้ให้สัมภาษณ์กับสื่อสเปนบ้านเกิดก่อนเดินทางกลับเมืองแมนเชสเตอร์ โดยถูกถามว่าจะพิจารณากลับไปเล่นในสเปนหรือไม่หลังจากหมดสัญญากับแมนซิตี้หลังย้ายมาจากแอตเลติโกมาดริดในปี สองพันสิบเก้า โดยโรดรี้ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า ผมพยายามที่จะสนุกไปกับช่วงเวลานี้ เหมือนที่ผมไม่เคยนึกฝันว่าจะได้เล่นใน premierleague และเมื่อมันมาถึงมันก็เป็นไปในทางบวก สเปนเป็นประเทศของผมและเราจะได้เห็นกัน ผมย้ายเพราะด้วยความท้าทายทางด้านกีฬา ผมต้องการที่จะชนะและผมก็มาที่นี่เพื่อสิ่งนั้น เพราะงั้นผมก็มีความสุขมากๆ และผู้สื่อข่าวได้มีการถามเพิ่มเติมว่าโรดี้มีโอกาสที่เขาจะย้ายไปโกยทรัพย์ในซาอุดีอาระเบียหรือไม่ โรดี้ตอบว่ามันยากมากๆ ผมได้ยินข่าวเกี่ยวกับซาอุดีอาระเบีย แต่การเข้าร่วมโปรเจกต์ที่นั่นคงจะซับซ้อนมากสำหรับผม สิ่งสำคัญอันดับแรกของผมในฟุตบอลคือความทะเยอทะยานทั้งในด้านกีฬาส่วนตัวและส่วนรวม แต่ในตอนนี้ซาอุไม่เป็นแบบนั้น โรดี้กล่าวผ่านสื่อคาเดนาเซอร์ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาพรีวิวฟุตบอล premierleague คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบไบรตัน ทำการแข่งขันวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ณ สนามเอติฮัดสเตเดียม เรามาเริ่มต้นความพร้อมกันที่ฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ทัพเรือใบสีฟ้ารั้งอันดับที่ สาม ของตารางคะแนน premierleague หลังลงเล่นไป แปด นัด ชนะ หก และแพ้ สอง นัด เก็บได้ สิบแปด คะแนน โดยเกมล่าสุดในลีกบุกไปแพ้ให้อาร์เซนอลด้วยสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ ความพร้อมของทีมในแมตช์นี้จะไม่สามารถใช้งานเควินเดอบรอยน์ที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บ ส่วนทางด้านโรดี้จะกลับมาจากโทษแบนและลงสนามได้ในเกมนี้ เกมนี้เป๊ป กวาร์ดิโอล่าน่าจะจัดทัพในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นเอเดอร์สัน โมราเอสลงเฝ้าเสา ส่วนแนวรับใช้งานไคลวอลเกอร์ มานูเอล คันชี รูเบน ดิอาส และยอชโก กวาดิโอ ส่วนกองกลางใช้งานโรดี้จับคู่กับแบร์นาโด ซิลวา ส่วนแนวรุกใช้เจเรมี่ โดกู ฮูเรียน อาวาเรส และฟิลโฟเดน ส่วนกองหน้าในเกมนี้เป็นเออร์ลิง เบลาฮาแลนด์มากันต่อที่สภาพความพร้อมของผู้มาเยือนอย่างไบรตัน ทัพนกนางนวลรั้งอันดับที่ หก ของตารางคะแนน premierleague หลังลงเล่นไป แปด นัด ชนะ ห้า นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ สอง นัด เก็บได้ สิบหก คะแนน เกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์ สองต่อสอง ความพร้อมของไบรตันในเกมนี้จะไม่มีจูริโอ เอนซิโซ และเปอร์วิส เอสตูปิยานที่ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ และยังต้องรอเช็คความฟิตของจาคอบโมเดอร์กับเจมิลเนอร์ว่าจะสามารถพร้อมในเกมนี้หรือไม่ ส่วนผู้เล่นรายอื่นๆ สามารถลงสนามได้ตามปกติ เกมนี้โรเบโต ไดเซบี้น่าจะจัดทัพมาในระบบ สี่ ส สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูยังคงเป็นบาร์ตแฟบูเกนลงเฝ้าเสา แนวรับใช้งานโจเอลเวลแมน ยันพอลฟานเฮเก้ ลูอิสดัง และซอลลี่มาร์แดนกลางเลือกใช้งานปราสกาลกอจับคู่กับคาร์ลอสบาเลบา ผู้เล่นในแนวรุกใช้ไซมอนอดรินกรา ชูอัลเปรโด และคาโอรุเมโตมะ และมีอีวานเฟอร์กูสันเป็นกองหน้าตัวเป้า สำหรับสถิติในการพบกัน ห้า นัดหลังสุด สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถเอาชนะไบรตันโฮฟอัลเบียนไปได้ หนึ่ง เกม เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง เกม มากันต่อในส่วนของบทวิเคราะห์ เจ้าถิ่นเรือใบสีฟ้าไม่ชนะในเกมลีกมา สอง นัดติดต่อกันแล้ว และเป็นเกมที่แพ้ทั้ง สอง นัดอีกด้วย เนื่องจากขาดกองกลางตัวหลักอย่างโรดี้ที่โดนแบนไป แต่ทว่าเกมนี้พวกเขาจะได้กองกลางชาวสเปนกลับมาลงสนามได้อีกครั้ง ส่วนผู้มาเยือนอย่างทัพนกนางนวลก็ไม่ชนะใครในลีกมาแล้ว สอง นัดติดต่อกัน เกมนี้พวกเขาต่างก็ต้องการชัยชนะเพื่อการทำอันดับขึ้นไปอีก รวมไปถึงไม่ต้องการจะมีสถิติที่ไม่ชนะใครติดต่อกัน สาม นัดอย่างแน่นอน หากวัดกันปอนต่อปอนเกมนี้จะเป็นเกมที่วัดเกณฑ์ของทั้งสองกุนซือและต่างฝ่ายต้องการชัยชนะเพื่อหยุดสถิติที่ย่ำแย่ที่ไม่ชนะใครมา สอง เกมติดต่อกัน โดยทางด้านแมนซิตี้เป็นฝ่ายที่ดูดีกว่าทั้งการได้ลงเล่นในบ้าน และตัวผู้เล่นตัวหลักที่จะกลับมาในนัดนี้ น่าจะเป็นเกมที่พวกเขาเก็บชัยเหนือทีมเยือนไปได้ มากันต่อที่การคาดการณ์ผลสกอร์คู่นี้คาดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะสามารถเปิดบ้านเอาชนะไบรตันไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา The Athletic สื่อชั้นนำแดนอังกฤษจัดอันดับ ยี่สิบ สนามที่ดีที่สุดในเวที premierleague ฤดูกาลนี้ โดยมีเกณฑ์วัดจากประสบการณ์ในวันแข่ง บรรยากาศในวันแข่ง การเดินทางและที่ตั้งของสนาม รวมถึงสุนทรียภาพในการรับชม เรามาเริ่มต้นกันที่อันดับที่ ยี่สิบ สนาม Vitality Stadium ของบอร์นมัธ อันดับที่ สิบเก้า Kenilworth Road ของลูตันทาวน์ อันดับที่ สิบแปด Selhurst Park ของคริสตัลพาเลซ อันดับที่ สิบเจ็ด Turf Moor ของเบิร์นลีย์ อันดับที่ สิบหก Amex Stadium ของทีมไบรตัน อันดับที่ สิบห้า Craven Cottage ของฟูแล่ม อันดับที่ สิบสี่ Goodison Park ของเอเวอร์ตัน อันดับที่ สิบสาม Bramall Lane ของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด อันดับที่ สิบสอง City Ground ของนอตติงแฮมฟอเรสต์ อันดับที่ สิบเอ็ด เอติฮัดสเตเดียมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ อันดับที่ สิบ ลอนดอนสเตเดียมของเวสต์แฮมยูไนเต็ด อันดับที่ เก้า สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซี อันดับที่ แปด Gtech Community Stadium ของเบรนท์ฟอร์ด อันดับที่ เจ็ด วิลล่าพาร์คของแอสตันวิลล่า อันดับที่ หก โมลินิวสเตเดียมของวูฟแฮมตัน อันดับที่ ห้า สนามแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูล อันดับที่ สี่ เอมิเรตสเตเดียมของอาร์เซนอล อันดับที่ สาม โอลด์แทรฟฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อันดับที่ สอง เซนต์เจมส์พาร์คของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด และอันดับที่ หนึ่ง คือสนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมของทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ และนี่ก็คือ ยี่สิบ อันดับสนามของทีมใน premierleague ที่ดีที่สุดจากสื่อเดอะแอตแลนติก ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ